ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบบาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่หนึ่งเท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด ugphone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา test ดันปีกกันนะครับก็จะเป็นดันปีกเก่าแล้วก็ดันปีกใหม่นะครับมีหลายๆคนถามมาว่าดันปีกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะดันปีกใหม่เนี่ยมันเข้ายังไงนะครับเงื่อนไขในการเข้าเนี่ยนะครับคุณจำเป็นจะต้องให้ปีกเนี่ยนะครับเป็นขั้น rare นะครับผมและเป็นเลเวลหนึ่งร้อยนะครับถ้าเกิดว่าไม่เป็นเลเวลหนึ่งร้อยจะไม่สามารถเข้าได้เนาะหลังจากที่พอมันเป็นเลเวลหนึ่งร้อยแล้วเนี่ยการที่คุณจะอัพขั้นเป็นขั้นต่อไปนะครับมันจะเป็นจะต้องใช้ตัวของหิน rare นะครับผมยี่สิบก้อนแล้วก็หิน unique ทั้งหมดสิบห้าก้อนนะครับหิน unique จะหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วก็หินขั้น rare ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งหินขั้น rare มัน drop จากดันปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหินขั้น unique เนี่ยนะครับผมจะ drop จากดันใหม่เท่านั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองลงกันดูนะครับว่าดันใหม่เนี่ยนะครับมันจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนรอบนี้เดี๋ยวเราจะดูเวลานะครับว่า มันจะทำได้กี่นาทีเนี่ย ถึงมอนมันจะเยอะก็จริงนะทุกคนแต่ว่า มันไม่ได้ยืนห่างกันนะทุกคนเห็นไหมว่าแค่เราแบบว่ายืนดีๆอ่ะมันจะสามารถเคลียร์มอนได้หมดเลยนะครับ แสดงว่าตรงเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเรา เราไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อเปิด แบทสองก็ได้นะมันเสียเวลานะครับ อาจจะเปิด buff damage แล้วก็เหลาไปเลยผมว่าดีกว่านะ เนี่ยเหลาไปเลยก็ได้นะเพราะว่าบ๊อบนั้นไม่อึด ถ้าสังเกตดูนะทุกคน ตรงนี้เดี๋ยวเล่นมือนะ มันจะได้เคลียร์ไวหน่อย จะดูว่าถ้าเกิดว่าเล่นมือหมดเนี่ยนะครับ ทั้งสองดันมันจะจบกันกี่นาที แต่ตรงเนี้ยจะมีแค่เสียแค่แค่เสียเวลาแค่แค่ตรงนี้เลย เอาเอาตรงๆ แต่ว่า เอ่อ ถ้าลากดีๆมันมันลากง่ายกว่าของดันเก่าเยอะนะครับ ดันเก่ามันพาเสียเวลาสุดๆครับ แต่อันนี้คือลากง่ายเลยนะครับ อืม ประมาณนี้ บอสครับ ไม่อึดด้วยนะ บอสอะผมว่าสามสิบวินี่คือเหลือเฟือจัดแล้วอะอันนี้ตีเสาก่อน อ้าว ตีเสาดิเฮ้ย อืม พอออโต้ก็ทำงงนะ ตีเสาดิเฮ้ย พี่เขาตั้งอะไรวะ สงสัยตั้งยืนกับที่แน่เลย อ่ะ กูว่าแล้ว ข้อดีคือยืนชนได้นะ อืม มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหามาก ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะต้องรีบสักหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะตีแรงระดับหนึ่ง แต่แค่ไม่อึด มันก็ชินเลยนะ ปกติอะผมจะตั้งตัว damage ไว้ที่สามนะครับ แล้วมือ แล้ว แล้วมือลั่นสามทุกทีเลย มือลั่นฮิวใหญ่ทุกทีเลย อันนี้เดี๋ยวพอวอสตายแล้วอยู่ฝั่งไหนวะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้มันตายก่อน อ๋อโอเค ขึ้นตรงนู้น มีเคลียร์บอส wave หนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ เคลียร์มอน wave หนึ่งแล้วก็จะเป็นบอส อ่ะ เดินมานี่หน่อย ปั๊บ ยิงโดนหมด เทคนิคการเล่นธนูครับ ล็อกตัวไกลๆเอาไว้ ยิงโดนหมดแน่นอน สวยครับ แปลง แบทสอง โอเค แคนเซิลได้ เลเวลสองร้อยยี่สิบนะ แต่ยิงแบบ เลือดหดหายไวจัดๆอะผมบอกเลย เนี่ย แล้วก็ตามคอนเซปต์ธนูนะ ก็คือ บอสมันตีไม่ถึงเว้ย คุณสามารถเปิดแบทสองก็สอยได้สบายๆ แต่ คือมันยืนได้ด้วยซ้ำอะ เอา เอา เอาจริงๆไม่ เอาจริงๆไม่ต้องใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะครับ มันยืนได้ด้วยซ้ำอะ เออ พูดตรงๆนะ แล้วมอนก็ไม่ขึ้นด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ไปยืนตรงกลางอะ ตายเรียบร้อย เหมือนกล่องท้ายจะได้แค่ตัวยูนิคป่ะเนี่ย เวลาที่ทำได้ ห้านาที ห้าสิบห้า วิ เดี๋ยวผมจะเล่นมือ นะครับ ให้ทุกคนดูเลย โห ไอสัตว์ แค่ประตูก็อึดกว่าแล้วมึงเนี่ย แค่ประตูก็หลายฮิตแล้วนะ อันนี้คือเป็นดันที่ชินนะ เพราะนั้นมันจะกะถูกหน่อยว่าตรงไหนใช้อะไรนะครับ ดันเนี้ย ผมการันตีว่ามันไปช้าตรง เอ่อ เวฟสาม แน่นอน เพราะมันมันยืนห่าง คุณไม่สามารถลากมารวมกันได้เหมือนกับดันปีกใหม่แล้วยิงพร้อมกันได้ นะครับ เราแค่ดูกันว่าตัวของดันปีกเนี่ย นะครับ ดันปีกหนึ่งอ่ะ มันเก่งกว่าดันปีกสองจริงไหม แต่ผมรู้ แต่เมื่อกี้คือชัดเจนแล้วว่าแม่งประตูอึดกว่า อืม <laughs> ถ้าเอาแค่ประตูนะ แต่ตอนนี้มอนเนี่ย ยังรู้สึกว่าสูสีกัน นะครับ เดี๋ยวเราวัดที่เวลาดูก็ได้ ว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าดันนี้จะนานกว่าแค่นิดหน่อยประมาณ สองสาม นาทีเนี่ย ผมถือว่า พอๆกันนะ อืม พอๆกัน เพราะว่ามันจะไปเสียเวลาตรงเวฟสามจริงครับ ดันเนี้ย ผมตีให้เยอะนะ สองถึงสาม นาทีเนี่ย ถือว่า ถือว่าตีให้เยอะมากแล้วนะครับ อันนี้ combo ไปนะจะได้ไม่ ฮะ อ่า พี่กูตั้ง combo แลนไหน ก็นึกว่าเป็น combo ชุดใหญ่ โอ้โห เสียเวลาเลย โอ้โห บอสสองอึดจัด อึดที่อะไรขนาดนี้เนี่ย แล้วดู damage ที่ออกนะ พีรัวๆนะครับ เออว่ะ มันหล่นตรงนั้นนี่ว่ะ ไอตอนแรกเราก็วิ่งมาดีแล้ว ลากมาก่อน โอ้โห โดนไม่หมด ขาดตัวเดียว โอ้โห พระเจ้า ขาดสอง ไม่ ไม่ใช่หนึ่ง สอง อ่า แต่ก็ยังโอเคนะ damage เนี่ยคือถือว่าไปไกลอยู่นะครับ ก็ เก็บไวอยู่นะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าด้วยความที่ลากดีแล้วก็เป็นตัวเวทนะครับ ก็ถือว่า ไม่ต้องคิดว่าตรงนี้มันช้าแล้วกันนะครับ เออ ประมาณนั้นนะ อันนี้ขี้เกียจสับแบตนะครับทุกคน เพราะว่าตอนที่ลงดันปีกใหม่ก็เมื่อกี้ก็ไม่ค่อยได้สับแบตเหมือนกันนะ ผมไปสับเร่งช่วง เอ่อ เวฟที่สองให้ เพราะว่า เล่นพลาดไปนะครับ ไม่นึกว่าพี่ผมจะตั้งเป็นตัวของแลนโนไวคอมโบ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วเวลาแอดเล่นอ่ะ มันจะเป็นแบบอันไหนก็คืออันนั้นไง นึกออกไหม เป็น combo ของเซตไหนก็คือเป็น combo ของของเซตนั้นเว้ย ผมจะผมจะไม่ค่อยตั้งเลยอย่างงี้ไง มันก็อยู่ที่ความเคยชินของแต่ละคนนะทุกคน ประมาณนั้น เพราะนั้นตรงนี้คือวัดเวลากันได้เลยนะครับ แถมเป็นการเล่นมือทั้งคู่ด้วยนะ อันนี้เนี่ย อ่า ถือว่าให้คะแนนความเคยชินได้ด้วยไหม ที่จริง ที่จริงคล่องมากนะ ดันเนี้ย ทำไมประตูหน้ามันถึกวะ ประตูนี้ไม่เห็นถึกเลย อันนี้ต้องรอมอนขึ้นนะ ปล่อยปล่อยไปก่อน เรารอแบทพอดี มาแล้ว โอเคหมด มา เอ่อ buff damage เดี๋ยวจะมี buff หนึ่งนะครับ ตอน เมื่อกี้อะไม่มีนะ buff อะ อันนี้ปล่อยให้ตีดูสิ คือดันปีกใหม่อะ ผม ผมต้องยอมรับว่าตีแรงมากนะครับ แต่อันนี้เนี่ยรู้สึกว่า ตีไม่เข้าแล้วนะ เพราะว่ามันตีแค่ดอกละสี่ร้อยเอง อืม ตีไม่เข้าครับ ถ้า เรื่องพลังโจมตีผมว่า ดันใหม่ตีแรงกว่าเยอะเลย แต่เชี่ยมันถึกไปไหนวะทุกคน ไม่ดูดิ อึดมากเลยเนี่ยบอสท้ายมันอะ บอสท้ายโคตรถึกเลยจ้ะ ผมบอกเลย นี่ขนาดเลเวลห่างกันเป็นสิบเวลนะ ห่างห่างกันสิบเวล battle style หนึ่งขั้นเลยนะ โอ้ยังอึดอะ ไอ้ที่นี่เป็นฟอร์ชิลแน่ๆเลยนะทุกคน อย่างตึง อีกตัวหนึ่งบอสอีกบอสดันใหม่ดูบางไปอะประมาณนั้นนะ ไอ้นี่ดูอึดมาก อ่ะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้มันจะมี quest พิเศษนะครับ เดี๋ยว quest พิเศษเนี่ยนะผมขอข้ามแล้วกันนะดูเอ๊ะเอ๊ะมันข้ามได้ปะวะถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดว่ามันเป็นภาคเก่ามันข้ามได้ดิแต่ว่าถ้า อ่าแต่ว่าถ้าเป็นภาคนี้เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่ามันข้ามได้หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดิ ข้ามได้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  อ่า ข้ามได้ข้ามไปเลยนะครับอ่าดูว่าจะเหลือกี่นาที เวลาที่ได้โอ้โหแปดนาทีสิบสองวินาทีอันเนี้ยน่าจะบอกเป็นในๆได้อยู่ว่าบอสดันปีกหนึ่งอึดมาก นะครับบอสดันปีกหนึ่งนี่อึดมากๆนะครับมอนก็มอนก็แอบจะอึดพอๆกันด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวของปีกหนึ่งแล้วก็ปีกสองแต่ในบางจังหวะปีกสองคือแบบ มันเหมือนกับมอนมันเลือดมันไม่เยอะนะครับแต่แต่มันตีแรงแบบมันตีแรงมันตีหงายได้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่ามันตีแบบโดนพร้อมกันอะไรอย่างงี้ นะครับก็จะประมาณนี้คิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์ลงมาแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวยังมองว่าปีกหนึ่งยังไงก็บัฟทุกคนวันนี้นะครับขอบคุณคุณที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมฝากตุนมากระพอยของเราด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้แอปบอทดีๆนะครับฝาก ugphone ของเราด้วยแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี test patch นะครับของอาทิตย์นี้วันพฤหัสนะครับของช่อง X Combo นะครับอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับสำหรับแพทใหม่นะครับผมโอเคนะครับไว้เจอกัน test patch นะครับผมไปละบ๊ายบายทุกคน